หลายคนรู้ดีว่าแคลเซียมสำคัญแค่ไหน แต่ก็ยังอาจพบปัญหาเดิมๆ รู้สึกไม่สบายท้อง หรือกังวลเรื่องการดูดซึม เพราะในความเป็นจริง ร่างกายต้องการมากกว่าแคลเซียมเพียงอย่างเดียว เพื่อให้การดูแลกระดูกเป็นไปอย่างสมบูรณ์ นี่คือแคลวีวามิติใหม่ของการดูแลกระดูก ที่ผสานแคลเซียมธรรมชาติ จากกระดูกปลาทูน่า ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาและวิจัยร่วมกับศูนย์บริการวิชาการ แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีองค์ประกอบของแคลเซียมในรูปแบบที่ร่างกายสามารถดูดซึม และนำไปใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมเสริมพลังด้วยโปรไบโอติกสายพันธุ์เฉพาะทาง วิตามิน บี สาม วิตามิน เค สอง และแมกนีเซียม ที่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล เพื่อช่วยส่งเสริมการดูดซึม และสนับสนุนสุขภาพกระดูกให้แข็งแรง ครอบคลุมทุกมิติของการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน จากผลการศึกษาทางคลินิก พบว่าแคลเซียมจากกระดูกปลา มีส่วนช่วยในการคงมวลกระดูก และสนับสนุนความยืดหยุ่นของร่างกาย โดยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของแคลเซียมจากแหล่งธรรมชาติ ที่ดูดซึมได้ดี และอ่อนโยนต่อระบบทางเดินอาหาร เพราะสุขภาพกระดูกที่แข็งแรง คือรากฐานของชีวิตที่มั่นคงจากภายใน แคลวีวาพลังดีจากภายใน เพื่อชีวิตที่พร้อมก้าวไปข้างหน้า